สวัสดีครับผมสวัสดี กลางป่ายูคา วันนี้มาสำรวจมิ้มมั้งครับพี่น้อง มิ้มดอกเล็บแมวฝนตกลิ้นครับ มึงฝ่า ป่าที่เคยมาหาสุปีละ นี่วะ มาหลุนเมืองฝนตกดูดูสิมีน้ำบ่ อันดับแรกก็หาห้างก่อน ห้างมิ้ม พรุ่งนี้มาอยู่สุปีได้พี่น้อง ปีนี้คือพอเห็น ว่ามีคนมาแล้ว บ่มีครับดอกเล็บแมวบ่ออก เฮีย ไปมายางหาก่อน เจอแล้วสิทายมึงครับ ลังแรกครับผมมิ้มใหม่ มิ้มไม่อยู่ใหม่ เช็คมึงครับ ต้องเอาควันใส่มึง เดี๋ยวเขาจุดควันก่อน มีรังอยู่ตัวนี้ โอ้มีมอ่อน ขอมึงน้ำก่อน มีน้ำบ่ รังแรก อุ้ยน้ำเต็ม โอ้โห น้ำเต็มครับผม โอ้โหน้ำใหญ่แต่ โอ้เกือบแม่นบ่เอาพี่น้องครับน้ำเต็มเลย มิ้มตัวผู้ โอ้หัวน้ำดีครับ ไปครับผมหนึ่งลัง สวยๆเลย สวยเลยครับเนี่ย เจอของแท้แล้วครับ ต่ำๆเลย นี่ครับผม โอ้ยหนาที่โดนแล้ว อยู่โดนแล้วครับ แต่ว่ามีน้ำ ลังใหญ่เลย อยู่มาแต่เดือน ไหนบุครับเนี่ย ขอด้วยครับ สวยอยู่ เดี๋ยวขอตัดก่อน ผมมีมือจับครับ อยู่มาโดนแล้ว น้ำหวานบ่หลายครับ แต่ตัวอ่อนก็พอได้อยู่ นี่มีอยู่แค่นี้ กำลังใส่ใหม่ สรุปได้สองลังครับพี่น้อง โอ้โหยางบักย่างคักเลย บ่เจออีกเลยครับผม ปลานี่บ่หลายครับดอกเล็บแมวกับบ่หลาย เดี๋ยวมื้ออื่นไปปลาใหม่ ฮะฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจนะพี่น้องพอได้กินครับสองลัง มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เฮ้ยเมื่อยฮ้อน ขนาดฟ้าครึมๆฮ้อน